หมู่บ้านสะอาด ปราศจากมลพิษ ชีวิตสุขสันต์ สร้างสรรค์คุณธรรม นำชุมชนพัฒนา เทศบาลตำบลพอกน้อย ตั้งอยู่เลขที่ สองห้าหนึ่ง หมู่ที่ แปด บ้านพอกน้อยพัฒนา ตำบลพอกน้อย อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร มีจำนวน สิบสอง หมู่บ้าน โดยมีประชากรทั้งหมด หกพันห้าร้อยสิบห้า คน หรือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือน
ปัญหาขยะมูลฝอยในปัจจุบันนี้นะครับเป็นวาระสำคัญของชาติ ซึ่งไม่เพียงแต่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเท่านั้น ยังมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม และสุขภาพของประชาชน ดังนั้นพวกเราต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอย ให้เกิดความยั่งยืนและมีประสิทธิภาพต่อไปนะครับ
กองทุนธนาคารขยะ เทศบาลตำบลพอกน้อย ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยท่านเสน่ห์วจีสิงห์ นายกเทศมนตรีตำบลพอกน้อย ท่านได้เล็งเห็นถึงปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในชุมชน และให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากปัญหาขยะส่งผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมอย่างเห็นได้ชัด และเพื่อลดปัญหาขยะการเพิ่มขึ้นของปริมาณขยะ จึงได้จัดทำโครงการธนาคารขยะเทศบาลตำบลพอกน้อย และสร้างมูลค่าขยะให้เป็นรายได้เสริม พร้อมทั้งสวัสดิการต่างๆ ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลพอกน้อย
กับผมนายเสน่ห์วจีสิงห์นายกเทศมนตรีตำบลพอกน้อยพร้อมคณะได้รับรู้ถึงปัญหาขยะในตำบลพอกน้อย ซึ่งในการกำจัดขยะนั้นทางเทศบาลตำบลพอกน้อยได้นำขยะมูลฝอยไปทิ้งที่บ่อขยะของเทศบาลตำบลพังโคน ซึ่งต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณเดือนละ สามถึงสี่หมื่น บาท ก็เลยมีแนวความคิดที่จะลดปริมาณขยะลงโดยเชิญผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้บริหารโรงเรียน ผู้ในการรพสต และก็ประธานอสมทุกหมู่บ้านมาร่วมประชุมปรึกษาหารือ ในที่ประชุมมีมติให้จัดตั้งธนาคารขยะของเทศบาลตำบลพอกน้อยขึ้น โดยมีกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งจากการทำงานก็ได้ลดปริมาณขยะลงจากเดือนละ สามหมื่น กว่าบาทลดลงเหลือประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ฉะนั้นทางเทศบาลตำบลพอกน้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวตำบลพอกน้อยเป็นอย่างสูงที่ได้ความร่วมมือกับทางเทศบาลในการกำจัดขยะในครั้งนี้ขอขอบคุณครับ
ดิฉันนางเยาวลักษณ์สอนพรหมตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลพอกน้อย ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการดำเนินโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลเทศบาลตำบลพอกน้อยคือ เกิดจากความร่วมมือของผู้นำชุมชน ประชาชน สมาชิกกองทุน รวมถึงภาคีเครือข่ายได้ตระหนักรู้ให้เห็นถึงความสำคัญในการบริหารจัดการขยะ มุ่งมั่นที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมในชุมชนดีขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกประการหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่และทีมงานที่มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน มีเป้าหมายเดียวกัน จึงทำให้โครงการบรรลุวัตถุประสงค์ออกมาเป็นรูปธรรมค่ะ
ด้านการบริหารจัดการขยะในชุมชนของเทศบาลตำบลพอกน้อย ขยะที่ย่อยสลายได้ก็นำไปทำเป็นปุ๋ยหมัก ขยะอันตรายก็นำเข้าสู่ระบบการทำลายที่ปลอดภัย ขยะติดเชื้อ โดยนำไปรวบรวมที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพอกน้อยพัฒนา เพื่อนำสู่กระบวนการกำจัดต่อไป การดำเนินงานกองทุนธนาคารขยะเทศบาลตำบลพอกน้อย โดยกองสาธารณสุขได้มีการจัดประชุม จัดทำตารางออกรับซื้อขยะ ประชาสัมพันธ์ จัดเตรียมสถานที่รับซื้อ มีการเปิดรับสมัครสมาชิกของธนาคารขยะ เจ้าหน้าที่ธนาคารให้รหัสสมาชิก พร้อมสมุดคู่ฝากให้กับสมาชิก ปัจจุบัน ธนาคารขยะเทศบาลตำบลพอกน้อย มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือน มีสวัสดิการจ่ายค่าฌาปนกิจมากถึง สองหมื่นสามพัน บาทต่อคน ตลอดระยะเวลาดำเนินโครงการ มีการจ่ายเงินค่าฌาปนกิจ รวมเป็นเงิน สิบสองล้านแปดแสนหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท มีเงินคงเหลือณปัจจุบัน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท เห็นได้ว่านโยบายของเทศบาลตำบลพอกน้อย ได้ถูกนำมาปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมและ